ครูตู่แฟรี่ค่ะ วันนี้มาสอนท่า Star Pose นะคะ ก็คือการยืนเป็นดาวบนผ้านั่นเองค่ะ ทีนี้ก่อนชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ แล้วก็ส่งการบ้านในกลุ่มคนรักโยคะฟลายนะคะ เริ่มต้นเราจะเหยียบที่ขอบผ้าด้านหน้านะคะเหยียบขอบผ้าด้านหน้า จะเหยียบไปในปลายเท้าเนี่ยอยู่ในผ้าก็ได้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะใช้ส้นเท้านะคะ แล้วให้ ฝ่าเท้าของเราเนี่ยอยู่กลางผ้าก็ได้ทำได้สองแบบนะคะวิธีการนี้ครูตู่จะเลือกที่จะเอาเท้าปลายเท้าของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในผ้านะคะ หลังจากนั้นมือจับสูงแล้วสไลด์เท้าออกด้านข้างแบบนี้นะคะ ให้เหลือผ้านิดเดียวนิดเดียวพอนะคะไม่ต้องเหลือ เยอะนะคะ หลังจากนั้น เราทรงตัวนะคะเกร็งแกนไว้แล้วใช้แขนด้านซ้ายรักแร้ด้านซ้ายของเราเนี่ยหนีบผ้าไว้ก่อน ยืนแล้วก็กางขาไว้นะคะ แล้วอ้อมมือนะคะ จับขอบผ้าด้านหลัง มันจะมีขอบหน้าที่เราเหยียบอยู่นะคะ อ้อมขอบหลังมาด้านหน้า หาขอบหาชายให้เจอนะคะ แล้วอ้อมมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วดึงออกด้านข้าง ดึงออกด้านข้างนะคะ ตรงนี้ต้องให้ขอบผ้านะคะล็อกบริเวณสลักสะบักหลังของเราก่อนแบบนี้ ฮึบแล้วอ้อมมือมาจับที่ขอบผ้าอีกข้างหนึ่งนะคะ ทีนี้มือข้างซ้ายเราก็จะจับขอบหลัง แล้วกางแขนออกไปด้านข้าง แบบนี้ แล้วเราถึงจะกางปีกเป็นดาวนะคะ ตรงนี้ใช้นิ้วโป้งนะคะ กด บริเวณขอบผ้าไว้ แล้วกางแขนออกท่านี้ก็จะเป็นเหมือนดาวบนผ้านะคะข้างนี้ก็นิ้วโป้ง จับแขนให้เท่ากันแล้วโพสแล้วค้างไว้ เหมือนทำท่าดาวนะคะ โอเค ตอนจะกลับนะคะ มือจับผ้า สองข้างเลย แล้วค่อยๆสไลด์ลง แล้วหย่อนตัวลงมานั่ง ลองดูท่านี้นะคะ ช่วยฝึกแกนกลางร่างกายนะคะ แล้วก็การคุมผ้าด้วย คนที่แกนกลางดีผ้าก็จะไม่สายนั่นเองค่ะ อย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะ ด้วยรักและปีปีครูตู่แฟรี่ค่ะ